จับกุมเชฟดัง เชฟอ้อยยุวดี คดีโกงเงินค้าเพชรโดนจนมุมกลางห้างดังหลังนำเงินไปหมุนธุรกิจร้านอาหาร วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำรวจไซเบอร์ได้ประสานการจับกุม เชฟอ้อยยุวดี วัย ห้าสิบสี่ ปีเชฟชื่อดังจากรายการ Top Chef และเจ้าของแฟรนไชส์ร้านลูกชิ้นชื่อดังโดยเชฟอ้อยถูกจับกุมตามหมายจับของศาลแขวงบางบอนในข้อหายักยอกทรัพย์มูลค่า สอง ล้านบาท ซึ่งเชฟอ้อยถูกจับได้ที่ห้างดังย่านถ.ศรีนครินทร์ขณะที่ขายอาหารอยู่ในบริเวณนั้น คดีนี้เกิดขึ้นจากการที่ผู้เสียหายรู้จักกับเชฟอ้อยเนื่องจากต้องการซื้อแฟรนไชส์ร้านอาหารและได้ทำความสนิทสนมกันจนกระทั่งเชฟอ้อยเสนอตัวเป็นนายหน้าขายเพชรและพระเครื่องมูลค่ารวม สอง ล้านบาทให้กับผู้เสียหายแต่เชฟอ้อยกลับนำเพชรไปจำนำเพื่อนำเงินไปหมุนธุรกิจร้านอาหารของตน โดยปัญหาทางการเงินของเชฟอ้อยเกิดจากการขาดสภาพคล่องในธุรกิจหลังจากไปออกรายการทีวีและมีปัญหากับแฟรนไชส์ลูกชิ้นที่ไม่สามารถดำเนินกิจการได้อย่างราบรื่น เชฟอ้อยสารภาพว่าไม่มีเจตนาหลบหนีและพยายามติดต่อไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหายเสมออย่างไรก็ตามการกระทำครั้งนี้ส่งผลให้เชฟอ้อยถูกจับกุมและเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างมาก